Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หกสิบเก้า ต่อสู้กับผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิต เสื้อผ้าสีน้ำเงินของหยุนไหหลานดูบางเกินไปสำหรับความหนาวเย็นรอบตัวเธอเมื่อเธอยืนอยู่บนตึกสูงเธอดูน่าประทับใจและในขณะเดียวกันก็ดูโอ่อ่าและโดดเดี่ยว ผู้ชายทุกคนที่เห็นเธอจะรู้สึกหัวใจเต้นแรงและจะเสนอทั้งกายใจและความรักให้กับเธอโดยสัญชาตญาณ แต่หยางฉีเพียงแค่หัวเราะอย่างเย็นชาในใจ เจ้าอยู่ที่นี่ในโครรันด้วยใช่ไหมหยุนไหหลาน เขาถูกห้อมล้อมด้วยหิมะที่หมุนวนของเพลงดาบสี่ฤดูและสวมชุดเกราะเทพอเวจีทำให้เขาดูเหมือนราชาปีศาจ ไม่มีใครที่เห็นเขาสามารถจำเขาได้ อย่างไรก็ตามเขายังคงประหม่าอยู่เล็กน้อยเมื่อพิจารณาว่าเขาสนิทสนมกับหยุนไหหลานแค่ไหนและเธอฉลาดแค่ไหนเขายังคงกังวลว่าเธออาจจะสามารถระบุตัวตนของเขาได้ เขาตระหนักดีถึงขอบเขตของการทรยศหักหลังและความเฉลียวฉลาดของเธอเธอเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ฮึมถึงเธอจะสงสัยว่าเป็นข้าแล้วมันจะดีอะไรกับเธอแล้วเธอจะไปเอาหลักฐานมาจากไหนนอกจากนี้การต่อสู้ด้วยสติปัญญาและความแข็งแกร่งคือสิ่งที่ข้าต้องการเจ้าจะได้เห็นแน่ชัดว่าข้าแข็งแกร่งเพียงใดหยุนไหหลานเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นปรจารย์ด้านพลังปราณที่ทรงพลังหรือไม่รอจนกว่าเจ้าจะเห็นข้า อันที่จริงข้าหวังว่าเจ้าจะสงสัยว่าเป็นข้านั่นจะเป็นระเบิดที่ยอดเยี่ยมสำหรับความมั่นใจในตนเองของเจ้า จิตใจที่ปั่นป่วนด้วยความคิดและแผนเขาเริ่มเคลื่อนไหวแผ่เจตนาฆ่าออกมาขณะที่เขาเคลื่อนไหวเขาได้ปลดปล่อยการโจมตีอันทรงพลังด้วยมือขวาปล่อยพลังปราณที่แท้จริงที่เกือบจะดูเหมือนสายฟ้าซึ่งมุ่งตรงไปยังหยุนไหหลาน นี่คือสายฟ้าฤดูร้อนจากเพลงดาบสี่ฤดู ตามข่าวลือองค์ประกอบนั้นเป็นแง่มุมที่ทรงพลังที่สุดของเทคนิคดาบเมื่อฝึกฝนอย่างเต็มที่แล้วก็สามารถสร้างสายฟ้าในฝ่ามือได้มันเหมือนกับพลังของเทพเจ้าในหมู่มนุษย์เหมือนกับพระพิโรธของเทพสายฟ้าที่สามารถสังหารปีศาจร้ายได้ทุกประเภท แม้ว่าหยางฉีจะไม่ได้ฝึกฝนเทคนิคนี้ในระดับนั้นแต่พลังที่แท้จริงของเขาก็งดงามมากในขณะที่กระแสพลังปราณที่แท้จริงต่างๆโต้ตอบกันพวกเขาสร้างเสียงที่ดังก้องเหมือนเสียงฟ้าร้องทำให้อาคารหลายแห่งในเมืองสั่นสะเทือน เขาโจมตีเหมือนสายฟ้าพร้อมที่จะฆ่าเป้าหมายของเขา ที่จริงเขาอยากรู้มากว่าหยุนไหหลานจะจัดการกับการโจมตีครั้งนี้อย่างไร แม้ว่าเธอจะบล็อกมันเขามีท่าทีมากกว่าและพร้อมที่จะไปและแผนของเขาคือจับเธอจริงๆพาเธอไปที่ไหนสักแห่งที่เป็นส่วนตัวแล้วเปิดเผยตัวตนของเขานั่นจะเป็นความอัปยศอดสูที่สุดสำหรับเธอ เมื่อพูดถึงเรื่องการแก้แค้นสิ่งสำคัญคือต้องเงยหน้าขึ้นต่อหน้าคนเยาะเย้ย หยุนไห่หลานสัมผัสได้ถึงเจตนาฆ่าอันน่าสยดสยองที่มีต่อเธอในทันทีและทำให้ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เชื่อ เมื่อมองไปเธอเห็นก้อนหิมะหมุนวนไปในทิศทางของเธอและสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวในนั้นเช่นเดียวกับเสียงฟ้าร้องดังก้องแม้ว่าเธอจะตกตะลึงแต่ครู่ต่อมาเธอก็ฟื้นความสงบของเธอแต่เธอไม่ได้เตรียมที่จะต่อสู้กลับเธอรอดูว่าคนผู้นี้ในสายลมหิมะจะทำอะไร เธอเป็นคนประเภทที่สามารถสงบสติอารมณ์ได้แม้ในสถานการณ์ที่รุนแรง หยางฉีไม่แปลกใจกับสิ่งนี้เขายังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องออร่าของเขาเข้มข้นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อในทุกช่วงเวลาที่ผ่านไป เขาวางแผนที่จะใช้การโจมตีครั้งนี้เพื่อชำระล้างความอัปยศในอดีตและฟื้นฟูศักดิ์ศรีของเขาด้วยเหตุนี้เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองถูกข่มขู่โดยความสงบของหยุนไห่หลาน ในช่วงเวลานั้นก่อนที่เขาจะโจมตีหยุนไห่หลานเสียงฟ้าร้องดังสนั่นไปทั่วอากาศ ขุมนรกอเวจี ทันใดนั้นดวงอาทิตย์ที่แผดเผาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าหยุนไห่หลานเพื่อช่วยในการป้องกันของเธอ ดาบแสงตะวันครอบจักรวาล แสงดาบที่เหมือนดวงอาทิตย์พุ่งเข้าใส่เทคนิคดาบสายฟ้าฤดูร้อนของหยางฉีทำให้เกิดคลื่นกระแทกขนาดใหญ่กระเพื่อมไปทั่วทุกทิศทางทำลายสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่และทำให้ทองกลายเป็นเถ้าถ่าน ความร้อนที่รุนแรงของดาบแสงตะวันครอบจักรวาลก็เริ่มละลายพื้นดิน น่าแปลกที่ฉูเทียนเอ๋อเข้ามาขัดขวางการโจมตีของหยางฉีต่อหยุนไห่หลาน ตลอดเวลาหยุนไห่หลานไม่ขยับแม้แต่น้อยเห็นได้ชัดว่าเธอคาดการณ์ว่าฉูเทียนเอ๋อจะเข้ามาช่วยผู้หญิงคนนี้ช่างเหลือเชื่ออย่างยิ่งเมื่อพูดถึงแผนการของเธอ แสงดาบที่เจิดจ้าราวกับดวงอาทิตย์ค่อยๆจางหายไปเผยให้เห็นฉูเทียนเอ๋อยืนอยู่บนอาคารถัดจากหยุนไห่หลานในอีกอาคารหนึ่งพลังปราณโลหิตก็จางหายไปเผยให้เห็นชายวัยกลางคนสวมเสื้อคลุมสีแดงเลือดแม้ว่าเขาไม่มีอาวุธอยู่ในมือและไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของกลิ่นอายของนักรบผีดิบแต่หยางฉีก็รู้ดีว่าเขาเป็นใครเขาเป็นผู้นำของผีดิบที่นี่ในโครรันผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตจิงอู่ซื่อ หยุนไห่หลานและชูเทียนเอ๋ออยู่ในอาคารเดียวกัน จิงอู่ซื่ออยู่ที่อื่น และหยางฉีก็ลอยอยู่ในอากาศออกไปด้านข้างยังคงล้อมรอบด้วยหิมะที่หมุนวน ทั้งสามฝ่ายต่างสบตากัน เจ้าคือใคร จิงอู่ซื่อพูดกับหยางฉี เจ้าเป็นคนขโมยภาพวาดจอมปราชญ์ของข้าจากห้องใต้ดินของข้าหรือเปล่าที่เจ้าใช้สักครู่คือเพลงดาบสี่ฤดูใช่หรือไม่เจ้ามาจากบ้านแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงหรือไม่ ถูกต้องหยางฉีตอบโดยรักษาเสียงของเขาให้สูงข้ามีภาพวาดปีศาจนักปราชญ์ของเจ้าทำให้ข้าได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของข้าอีกไม่นานก่อนที่บ้านแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงจะเปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงดังนั้นให้พิจารณาภาพวาดนี้เป็นของขวัญแสดงความยินดีสำหรับสิ่งนั้น เจ้ามีความปรารถนาที่จะตายหรือไม่จิงอู่ซื่อคำราม สหายหยุนไหหลานกล่าวขึ้นเจ้ามาจากบ้านแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงจริงๆหรือเจ้าไม่ได้ทำงานกับอสูรตัวนี้จากถ้ำอสูรโลหิตใช่ไหมทำไมเจ้าจู่โจมข้าเมื่อครู่นี้ข้าไม่ได้ทำอะไรให้เจ้าขุ่นเคือง ถ้าข้ารู้สึกอยากโจมตีใครสักคนข้าจะโจมตีพวกเขาหยางฉีตอบอย่างเย็นชาเกี่ยวอะไรกับเจ้าเห็นได้ชัดว่าหยุนไหหลานกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่แล้วแต่เขาไม่สนใจ เจ้าไม่รู้หรือว่าการทำสิ่งนั้นอาจเป็นอันตรายต่อความสัมพันธ์ระหว่างบ้านแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงและสถาบันฝึกเซียนหรือจะเป็นการกระทำทั้งหมด จริงอยู่เพลงดาบสี่ฤดูเป็นวิชาที่สมบูรณ์จากบ้านแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงแต่มีปรมาจารย์จำนวนมากที่ได้รับความช่วยเหลือจากวิธีการที่ไม่คุ้นเคยบอกข้าทีว่าเจ้าเป็นใครและทำไมเจ้าถึงพยายามสร้างปัญหาระหว่างสถาบันฝึกเซียนและบ้านแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง เจ้ารู้วิธีที่จะหุบปากจริงๆหยางชีกล่าวเจตนาฆ่าของเขาพุ่งพล่านด้วยเหตุนี้เขาได้ปลดปล่อยสายฝนสายไหมของหนอนไหมในฤดูใบไม้ผลิทำให้เส้นไหมจำนวนมากบินตรงไปยังหยุนไหหลานพร้อมด้วยลมฤดูใบไม้ผลิพัดกระหน่ำทันใดนั้นความหนาวเย็นอันขมขื่นในเมืองก็ร้อนขึ้นเล็กน้อยราวกับว่าฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมาถึง ในเขตชานเมืองของโครรันสิทธิ์บางคนจากสมาคมสุภาพบุรุษเงยหน้าขึ้นมองและสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของฤดูใบไม้ผลิ นั่นอะไรลมฤดูใบไม้ผลิงั้นเหรอ ช่างเป็นการบ่มเพาะพลังปราณที่เหลือเชื่ออะไรเช่นนี้มีผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตอื่นปรากฏขึ้นหรือไม่ เมื่อฉู่เทียนเอ๋อเห็นฝนเส้นไหมที่เข้ามาของหนอนไหมฤดูใบไม้ผลิและเส้นไหมที่สามารถเจาะเกราะโลหะได้ดวงตาของเขาก็เป็นประกายเจิดจ้าด้วยเจตนาฆ่า สัตว์อสูรเมื่อเปิดใช้งานพลังป้อนกั้งกั้นที่แท้จริงเขาดึงดาบออกจากหลังแล้วใช้นิ้วชี้ไปที่ใบมีดแบนพลังปราณดาบที่แผดเผาสิบดวงปรากฏขึ้นอย่างลึกลับจนสุดขีดขณะที่พวกมันพุ่งเข้าหาสายไหมของหนอนไหมฤดูใบไม้ผลิเส้นไหมขาดทีละเส้นด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวฉู่เทียนเอ๋อก็สามารถเอาชนะการบ่มเพาะพลังปราณของหยางฉีได้อย่างสมบูรณ์ การแลกเปลี่ยนสั้นๆนั้นเป็นสิ่งที่ฉู่เทียนเอ๋อต้องการเพื่อบอกว่าหยางฉีไม่ได้อยู่ในระดับช่วงชิงชีวิต ดังนั้นเจ้าไม่ได้อยู่ในระดับช่วงชิงชีวิตจริงๆเจ้าใช้ยาจิตวิญญาณเพื่อเพิ่มพลังหรือบางทีเจ้าอาจฝึกฝนเทคนิคปีศาจที่แปลกประหลาดยังไงก็ขอเตือนเจ้าหน่อยไม่ว่าปรมาจารย์แห่งพลังปราณจะแข็งแกร่งแค่ไหนพวกเขาไม่มีทางเทียบได้กับผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิต ท้ายที่สุดการก้าวไปสู่ระดับช่วงชิงชีวิตนั้นเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของพลังปราณที่แท้จริงเริ่มต้นที่ระดับนั้นการโจมตีจะมีพลังปราณวิญญาณของสวรรค์และโลก หยางชีแข็งแกร่งแต่ไม่ว่าเขาจะใช้พลังมากแค่ไหนการเคลื่อนไหวของเขาก็ไม่สามารถรวมเข้ากับสวรรค์และโลกได้ ตอนนี้ที่ชูเทียนเอ๋อมีความคิดที่ดีขึ้นเกี่ยวกับระดับของหยางชีเขามองมาที่เขาด้วยการเยาะเย้ย ดูเหมือนเจ้าจะคิดว่าเจ้าแข็งแกร่งมากเจ้าคนไม่เอาไหนตัวน้อยแต่กลายเป็นว่าเจ้าเป็นแค่ขยะเจ้าไม่ใช่ผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตด้วยความเย่อหยิ่งนั้นเจ้าจะตายเขากวัดแกว่งดาบของเขาสิบตะวันขึ้นสู่สวรรค์นำทางเจ้าไปสู่ความตายก่อนกำหนด พลังปราณดาบสิบดวงพุ่งเข้าหาอย่างเฉียบแหลมและร้อนแรงจนสุดขั้วเป็นการบ่มเพาะพลังปราณที่แทบเกินความเข้าใจของมนุษย์ แตกเลยหยางชีกล่าวเห็นได้ชัดว่าไม่กลัวแม้แต่น้อยทันใดนั้นหอกเทพแห่งนรกก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาด้วยรูปแบบที่ไม่สิ้นสุดเขากระโจนเข้าหาดวงอาทิตย์สิบดวงโดยไม่หยุดชั่วครู่ ชูเทียนเอ๋อหัวเราะอย่างเย็นชาตะโกนว่าคนโง่แสงตะวันครอบจักรวาลทำลายลมปราณ แสงอาทิตย์ที่แผดเผาทั้งสิบดวงก็ระเบิดออกส่งแสงพุ่งไปที่หอกเทพแห่งนรกและพุ่งผ่านไปยังหยางฉี ตอนนี้เป็นโอกาสของข้าแล้ว เมื่อหมุนไปในอากาศหยางฉีตั้งใจดูดไฟสีทองที่ลุกโชนทั้งหมดเข้าไปในตัวเขา ชุดเกราะเทพอเวจีของเขาสามารถปกป้องเขาจากการโจมตีได้แต่เขาต้องการดูดซาบแสงดาบของดาบแสงตะวันครอบจักรวาลการโจมตีของผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตที่ทรงพลังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาต้องการบางสิ่งเพื่อกระตุ้นมังกรคชสารสายฟ้า หยางชีใช้แสงดาบของดาบแสงตะวันครอบจักรวาลและแปลงเป็นพลังสำหรับตัวเขาเองเกือบจะเหมือนกับมีคนในระดับช่วงชิงชีวิตตั้งใจช่วยเขาปรับปรุงฐานการเพาะปลูกของเขา ไฟสีทองพุ่งผ่านตัวเขาร้อนและเจ็บปวดจนรู้สึกเหมือนเส้นลมปราณของเขาถูกทำลายแต่หยางชีเป็นเหมือนสัตว์ป่าโบราณสูดลมหายใจเขาส่งพลังดาบที่เผาไหม้ไปยังทะเลแห่งพลังปราณของเขาและไปยังมังกรคชสารสายฟ้า ทันใดนั้นแก่นสารแห่งพลังชีวิตของมังกรคชสารสายฟ้าก็เริ่มทำงานและหลังจากผ่านไปสามลมหายใจแสงดาบทั้งหมดก็เปลี่ยนไปและเส้นลมปราณของเขาก็แข็งแกร่งขึ้น อนุภาคจำนวนมากในตัวเขาตื่นขึ้น มังกรคชสารขนาดมหึมาโบราณทีละตัวทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่เจ็ดสิบพลังของยี่สิบมังกรคชสารขนาดมหึมา ห้าอนุภาคภายในหยางฉีทั้งหมดเปิดออก นั่นหมายความว่าตอนนี้เขามีพลังของมังกรคชสารขนาดมหึมาโบราณ ยี่สิบ ตัวที่ไหลผ่านตัวเขาความแข็งแกร่งมากกว่าคนจำนวนมากในระดับช่วงชิงชีวิต อย่างน้อยที่สุดเขาก็เหนือกว่าชูเทียนเอ๋ออย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใช้แก่นสารแห่งพลังชีวิตทั้งหมดที่เขามีในการกำจัดของเขานับจากนี้ไปการฝึกฝนของเขาจะก้าวหน้าช้าลงมาก ไม่ว่าความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเขาหมายความว่าตอนนี้เขาเข้าใกล้ระดับช่วงชิงชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม เสียงแตกดังขึ้นในตัวเขาเมื่อพลังปราณที่แท้จริงจำนวนมหาศาลเริ่มรวมตัวกันในทะเลแห่งพลังปราณของเขาซึ่งเปล่งประกายราวกับหินหนืด และตรงกลางของมันคือบางสิ่งที่ดูเหมือนเตาหลอม เตาหลอมไฟนรกของเขาเติบโตอย่างรวดเร็วและเริ่มเข้าควบคุมทะเลแห่งพลังปราณของเขาแล้ว ในเวลาเดียวกันประสาทสัมผัสและจิตสำนึกของเขาก็รุนแรงขึ้นมาก อันที่จริงด้วยเหตุนั้นตอนนี้เขาตระหนักได้ว่ามีบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างลึกซึ้งในทะเลแห่งพลังปราณของหยุนไหหลานบางสิ่งที่เป็นสัตว์อสูรเหมือนกับเทพเจ้าในหมู่สัตว์ มีอะไรซ่อนอยู่ในหยุนไหหลาน มันน่ากลัวมาก เธอลึกลับยิ่งกว่าที่ข้ารู้สิ่งที่ข้ารู้เกี่ยวกับเธอก่อนหน้านี้เป็นเพียงหยดน้ำในมหาสมุทรมันไม่สำคัญว่าข้าต้องฆ่าเธอแม้แต่ฉูเทียนเอ๋อก็ไม่สามารถหยุดข้าได้ ขณะที่เขาลอยอยู่กลางอากาศหยางฉีก็เกร็งกล้ามเนื้อของเขาทำให้เกิดเสียงแตกดังสนั่นลั่นดังก้องไปในอากาศพลังต่างๆของพลังปราณในตัวเขาทำให้เกิดสนามพลังขึ้นมารอบตัวเขาทำให้อากาศกระเพื่อมและส่งความผันผวนอันทรงพลังออกไป ช่วงเวลาที่ผ่านมาจิงอู่ซื่อได้เตรียมที่จะโจมตีจากตำแหน่งของเขาบนยอดตึกอย่างไรก็ตามเมื่อเขารู้ว่าหยางชีกำลังเพิ่มพลังและมีสนามพลังคลื่นรอบๆตัวเขาเขาก็เริ่มสำรองออร่ามหาศาลนั่นคืออะไรพลังมันจักรพรรดิโลหิตของข้าดูเหมือนอยากจะระเบิดออกมาเพื่อถวายการสักการะ พลังที่แท้จริงของชายผู้นี้ดูเหมือนพลังของเทพมารที่อยู่นอกโลกที่สามารถครอบครองสิ่งสร้างทั้งหมดและบังคับปีศาจทุกประเภทให้ปฏิบัติตามคำสั่งของมัน มันคือการบ่มเพาะพลังปราณอะไร อย่าบอกนะว่ามันเป็นการบ่มเพาะพลังปราณระดับจักรพรรดิในตำนานข้าปลูกฝังพระสูตรมารของจักรพรรดิโลหิตซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเคล็ดวิชาระดับจักรพรรดิน่าเสียดายที่รุ่นของข้าอยู่ไกลจากต้นฉบับและเป็นเพียงชนชั้นสูงเท่านั้น เมื่อถึงจุดนี้เขาตัดสินใจว่าสิ่งที่ดีที่สุดคืออดทนและรอดูว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปอย่างไร เขาหัวเราะเสียงดังว่าข้าไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในความขัดแย้งระหว่างบ้านแห่งฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงและสถาบันฝึกเซียนฉูเทียนเอ๋อเจ้าต่อสู้กับผู้ชายคนนี้ก่อนแล้วเราจะได้ดวลกันต่อไป ด้วยเหตุนี้เขาจึงบินขึ้นไปในอากาศเพื่อหลีกเลี่ยงความผันผวนของการเพิ่มพลังของหยางฉี สัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ชูเทียนเอ๋อสาปแช่งไม่นานมานี้ เมื่อเขาตระหนักว่าหยางฉีไม่ได้อยู่ในระดับการช่วยชีวิตเขาได้ปลดปล่อยสิบตะวันขึ้นสู่สวรรค์การเคลื่อนไหวที่สมบูรณ์ที่เขาคิดว่าจะเป็นอันตรายถึงชีวิตในทันที อย่างไรก็ตามพลังปราณที่แท้จริงของเขาไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของคู่ต่อสู้ได้และไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงอันที่จริงคู่ต่อสู้ของเขายังคงปล่อยพลังปราณที่น่าตกใจออกไป ในชั่วพริบตาสนามพลังของหยางฉีได้ครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมดของพระราชวังเมื่อถึงจุดนั้นเขาได้ปัดเป่าหิมะที่หมุนวนรอบๆตัวเขาหยุดใช้เพลงดาบสี่ฤดูและแทนที่ด้วยความแข็งแกร่งที่ไร้เทียมทานของเทพมังกรคชสารทลายขุมนรก รัศมีทำให้ใบหน้าของชูเทียนเอ๋อเปลี่ยนไปอย่างมากตอนนี้เขาสามารถเห็นร่างเกราะสีดำสูงมีเขายาวอยู่บนหัวของเขาและมีหนามแหลมที่ยื่นออกมาจากหลังของเขาทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่สามารถชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้ เกิดอะไรขึ้นนี่คือเทคนิคอะไรมันข่มขู่ข้าในระดับจิตวิญญาณของข้าจริงๆเหรอข้าฝึกฝนเทคนิคดาบแสงตะวันครอบจักรวาลซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการปฏิบัติต่อโลกเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงจ้าไม่มีอะไรที่จะครอบงำได้มากไปกว่าดวงอาทิตย์ที่กำลังแผดเผาบนดินแดนเบื้องล่างข้าจะถูกข่มขู่โดยสิ่งนี้ได้อย่างไร อะอะไรก็ได้ข้าจะฆ่าเขาที่ควรแก้ปัญหามันอาจจะช่วยได้มากในการฝึกฝนของข้าด้วย ชูเทียนเอ๋อเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบศิษย์ชั้นยอดของสถาบันฝึกเซียน ดังนั้นเขาเพียงแค่กลายเป็นภาพเบลอในการเคลื่อนไหวริ้วของภาพติดตาที่พุ่งทะลุสนามพลังและมุ่งหน้าตรงไปยังหยางฉีดาบยื่นออกมา ดาบนั้นดูเหมือนผ่านพ้นไม่ได้ราวกับว่าถูกพระเจ้าควบคุมมัน บูม หอกเทพแห่งนรกของหยางฉีพุ่งออกไปด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติและมุ่งความสนใจตรงไปที่ปลายดาบ เปลวไฟกระโจนแดดแผดเผาชูเทียนเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายบนใบหน้าของเขาเขาใช้มือข้างหนึ่งจับดาบของเขาไว้เขาเหยียดมืออีกข้างหนึ่งออกไปในฝ่ามือซึ่งมีเปลวไฟลุกโชนราวกับดวงอาทิตย์ทันใดนั้นยักษ์เปลวเพลิงขนาดมหึมาก็กระโดดออกมาจากเปลวเพลิงแผ่ความร้อนที่รุนแรงจนความเย็นทั้งหมดในพื้นที่หายไปและพื้นหินก็เริ่มละลาย ฝ่ามือฟาดฟันหอกเทพนรกด้วยความร้อนแรงจนพลังปราณที่แท้จริงของหอกจุดประกายในชั่วพริบตาหอกของหยางฉีก็เปลี่ยนเป็นไฟ กลับมาที่อาคารหยุนหลายหลานเฝ้าดูด้วยความสงบเยือกเย็นดูเหมือนจะไม่กังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จิงอู่ซื่อจะโจมตีเธอในขณะที่ชูเทียนเอ๋อและหยางฉีต่อสู้กัน ฟังนะคนไม่เอาไหนดาบแสงตะวันครอบจักรวาลของข้าออกแบบมาเพื่อจุดไฟพลังปราณที่แท้จริงสนุกกับมันในขณะที่เจ้าสามารถ ข้าไม่ต้องการนรกน้ำแข็งเยือกแข็งเสียงสะท้อนของหยางฉีเย็นชาจนดูเหมือนว่าสามารถแช่แข็งทุกอย่างได้หลายหมื่นไมล์เปลวไฟในบริเวณนั้นก็ดับไปทีละดวง ทันใดนั้นหอกเทพนรกพุ่งตรงไปที่คอของชูเทียนเอ๋อ ชูเทียนเอ๋อยิงถอยหลังใบหน้าของเขาดูตกใจในขณะที่เขาเปลี่ยนท่าทางดาบทันใดนั้นดาบของเขาก็ปะทุขึ้นเป็นเปลวเพลิงซึ่งมีรูปร่างเป็นมังกรไฟ มังกรไฟเบลเชสไข่มุก เขากำลังผลักดันเทคนิคดาบแสงตะวันครอบจักรวาลของเขาจนสุดความสามารถดาบมังกรเพลิงของเขาปะทะกับหอกเทพอเวจีมากกว่าร้อยครั้งจนกระทั่งดาบเริ่มส่งเสียงครวญครางจากนั้นเขาก็ส่งลูกไฟขนาดเท่ากำปั้นออกไปซึ่งระเบิดอยู่ตรงหน้าหยางฉี พื้นที่ทั้งหมดกลายเป็นทะเลเพลิงในทันที อย่างไรก็ตามหยางฉีไม่ได้รับผลกระทบอย่างสมบูรณ์พลังปราณที่แท้จริงของหอกของเขาเหมือนกับของนรกน้ำแข็งเยือกแข็งและในขณะที่เขากวาดมันออกไปต่อหน้าเขาลมก็พัดขึ้นมาซึ่งดูดไฟออกไปจนหมด เมื่อทะเลเพลิงหายไปหอกของเขาก็ยื่นยาวออกไปในทันใดมันเหมือนกับเสาที่ค้ำจุนสวรรค์หรือเทพนรกจากอดีตอันไกลโพ้น มันเป็นสิ่งที่สามารถสังหารปีศาจหรือปีศาจหรือผีจากขุมนรกที่ลึกที่สุดทันใดนั้นมังกรคชสารก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขาลำตัวของมันสามารถดูดซับดวงดาวและดวงจันทร์ได้แขนขาทั้งสี่ของมันพร้อมที่จะบดขยี้ขุมนรก โลกใต้พิภพอันไร้ขอบเขตเต็มไปด้วยเทพมารเต้นรำอัญเชิญวิญญาณที่หดหู่เข้าสู่นรกที่มืดมิด ขณะที่พลังปราณที่แท้จริงของเขาหมุนวนเสียงก็ดังขึ้นในอากาศราวกับเพลงจากนรกทั้งเก้าที่เรียกวิญญาณมานับไม่ถ้วน ทันใดนั้นดูเหมือนว่าโลกนี้จะกลายเป็นนรกเสียเอง ความแข็งแกร่งของเทพเจ้ามังกรคชสารที่ทลายขุมนรกเกือบจะดูเหมือนจะเปิดประตูนรกได้ปลดปล่อยเทพมารเป็นล้านล้านตัวทุกคนกระหายที่จะควบคุมจักรวาลและกำจัดโลกของมนุษย์ ตายหยางฉีพูดพลางชักหอกไปทางฉูเทียนเอ๋อ เมื่อเขาตายหยุนไหหลานจะไม่มีใครปกป้องเธออีกต่อไป แสงแดดอาบทุกสิ่งแผ่ไปทั่วจักรวาลความสว่างของดวงอาทิตย์ที่แผดเผาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสามารถจุดประกายสวรรค์และโลกได้ตาย ดาบของชูเทียนเอ๋อระเบิดเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนนับไม่ถ้วนที่เริ่มส่องแสงเจิดจ้าราวกับดวงอาทิตย์ในเวลาเดียวกันพลังปราณของเขาก็พุ่งสูงขึ้นราวกับเสาเพลิงที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าข้างหลังเขาวิญญาณเทพสีเหลืองทองปรากฏขึ้นส่องแสงเจิดจ้ามีดาบขนาดใหญ่ถืออยู่ในมือ ราวกับว่าฉูเทียนเอ๋อได้เรียกวิญญาณเทพที่อาศัยอยู่ในดวงอาทิตย์จริงๆพลังที่แท้จริงของมนุษย์แก่นสารของดวงอาทิตย์การจุติจากร่างที่อยู่ยงคงกระพันที่สามารถสังหารทุกสิ่งที่ขวางหน้าได้มีอายุยืนยาวเหมือนสวรรค์และโลกฉูเทียนเอ๋อส่งเสียงตะโกนโจมตีอีกครั้งการเคลื่อนไหวของเขาสะท้อนโดยวิญญาณเทพแห่งเปลวไฟซึ่งฟันดาบของมันไปทางหอกเทพนรก อาวุธศักดิ์สิทธิ์สองชิ้นปะทะกันมากกว่าร้อยครั้งจนกระทั่งเกิดควันดำหมุนวนไปทั่วบริเวณในที่สุดฉูเทียนเอ๋อก็ตะโกนว่าเดี๋ยวก่อนไอ้คนสารเลวข้าจะไปหาเจ้าในที่สุด โว ทันใดนั้นเขาก็กลายเป็นเสาไฟที่พุ่งเข้าหาหยุนไหหลานคว้าตัวเธอแล้วหายตัวไป ในขณะเดียวกันหยางฉีก็ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าตกลงสู่พื้นอย่างแรงพลังปราณที่แท้จริงของเขาอยู่ในความสับสนวุ่นวายเส้นลมปราณของเขาบิดเบี้ยวและบิดเบี้ยวเขาได้รับบาดเจ็บแต่ลึกๆแล้วเขามีความสุขมากจะริงริงเขาได้ต่อสู้กับผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิตและแม้กระทั่งบังคับให้เขาล่าถอยแม้ว่าเขาจะไม่สามารถฆ่าเขาได้แต่เขาก็ทำให้เขาบาดเจ็บอย่างมาก และเขาได้ยืนยันแล้วว่าตัวเขาเองนั้นแข็งแกร่งพอๆกับผู้ฝึกตนระดับช่วงชิงชีวิต ถ้าเขาบุกไปถึงระดับช่วงชิงชีวิตจริงๆเขาจะสามารถโค่นฉูเทียนเอ๋อได้อย่างง่ายดาย ในที่สุดจิงอู่ซื่อก็มองเห็นโอกาสที่เขารอคอยเขาทรุดตัวลงกับพื้นดึงแส้ยาวสีเลือดออกมาแล้วพูดว่าส่งภาพวาดมานักปราชญ์ของข้ามาไอ้เด็กเวรแล้วข้าจะให้เจ้ามีชีวิตอยู่ แส้เงาโลหิตนี้ทำให้กลิ่นเลือดเต็มพื้นที่มันมีพลังมากกว่ารุ่นที่ใช้โดยผีดิบขนสีแดงหยางฉีที่ต่อสู้ก่อนหน้านี้อย่างน้อยหนึ่งร้อยเท่า นั่นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเกรงใจเจ้าจิงอู่ซื่อหยางฉีตอบข้าจะตรวจสอบและรีบฝึกฝนเพื่อแบ่งปันเคล็ดลับการต่อสู้กับเจ้าแค่รอจนกว่าข้าจะก้าวไปอีกขั้นแล้วเจ้าจะตาย จิงอู่ซื่อฟาดแส้ของเขาแต่หอกของหยางฉีทำให้มันแตกหลังจากนั้นหยางฉีก็กระโดดขึ้นไปในอากาศปีกขนาดมหึมาสองปีกงอกออกมาจากหลังของเขาด้วยลมกระโชกแรงเขาก็พลิ้วไหวหายวับไปราวกับนกกระเรียนศักดิ์สิทธิ์ที่บินสู่สวงสวรรค์สูงสุด จิงอู่ซื่อมีแนวโน้มที่จะไล่ตามเห็นได้ชัดว่าพลังปราณที่แท้จริงขององค์คู่ต่อสู้ของเขาต้องถูกระบายออกไปอย่างมากหลังจากต่อสู้กับฉูเทียนเอ๋อตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดที่จะลองฆ่าเขาแต่หยางฉีมีความสามารถในความเร็วที่จิงอู่ซื่อรู้ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่ากินฝุ่นที่เขาทิ้งไว้ในเส้นทางของเขา ปีกเหล่านั้นคืออะไรเขาคิดอย่างตกใจและนั่นคือการบ่มเพาะพลังปราณอะไรข้าไม่คิดเลยว่ามันจะเร็วได้ขนาดนั้น เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ